จิตบรรลุถึงความว่างในชั้นสมาธิ หรือเรียกว่าบรรลุถึงจิตผู้รู้ หรือธาตุรู้อมตะ ขณะบรรลุยังเห็นภาวะของความว่างปรากฏขึ้น ส่วนขณะจิตบรรลุถึงนิพพานนั้น จะไม่เห็นภาวะของนิพพาน แต่จะเห็นบางสิ่งหลุดออกจากความว่างแทนที่ ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่บริเวณกลางอกชั้นใน เกิดอาการเบาโล่งลึก แบบชนิดที่ไม่มีสิ่งใดเข้าถึง ส่วนผู้ปฏิบัติที่ผ่านทางเวทนาบางประเภท ขณะจิตบรรลุถึง กายกับจิตเหมือนถูกฟ้าผ่า ถึงกับทำให้ร่างกายกระดอนขึ้นจากพื้นเหมือนลูกบอล หลังจากนั้น ต่างก็ได้ลิ้มรสแห่งยอดบรมสุขเหมือนเหมือนกัน ส่วนขันธ์ห้า ได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ ยังอยู่ครบเหมือนเดิม แต่ไม่มีเวทนาทางจิต เพราะเวทนาทางจิตนั้น เป็นส่วนหนึ่งของอวิชชา เมื่ออวิชชาหรือบางสิ่งหลุดออกจากจิต การเสวยอารมณ์ทางจิต ที่สืบต่อจากขันธ์ห้าก็พลันขาดสะบั้นลง ขันธ์ห้าก็อยู่ส่วนของขันธ์ห้า จิตก็อยู่ส่วนจิต ส่วนความว่างของสมาธิ จิตผู้รู้หรือธาตุรู้อมตะ ซึ่งเป็นเหมือนเสียงแห่งความสงบ ที่แผ่ดังอยู่รอบศีรษะ กลับมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องขึ้นอย่างเต็มที่